ครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำการทดลองกับงูไม่มีพิษนะครับ มันลอยน้ำหรือว่าจมน้ำไอคลิปที่ว่างูมีพิษลอยน้ำ ผมก็ทำกันไปแล้ว
อ่ะเร็วเร็ว เร็ว เร็ว เร็ว
ปล่อยถุงมาจับที่ไอ้ห่าเอ้ยกูบอกไม่อยู่กูบอกเลยเห็นไหมปะโถกูบอกให้ไวให้ไวจะลีลามึงอะ ดู มันก็สรุปมันก็จมๆลอยๆแต่วันนี้เราจะมาทำงูที่ไม่มีพิษดูดิครับว่ามันจะลอยน้ำหรือจมน้ำ
ทำกี่คลิปวันเนี้ยเอ้ยทำพิษด้วยเปล่าเอางูเห่ามาทำอ่ะ
ทำหมดไง
เออแล้วแกบอกจะทำไม่มีพิษอย่างเดียว
อ๋อทำทั้งสองตัวเลยเหรอ
ทำหมดเลยเขาพูดอะไรพี่
ทำหมดเลย
แล้วเอางูเห่ามาทำอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้นึกกลัวมันจะเดี๋ยวไปโดนแดดโดนอะไรร้อนอย่างนี้
เออ เขาเอางูเห่ามาเขาก็ทำก็เอาทำมาล่ะ
สรุปทำไหมล่ะ ถ้าทำก็ทำเอาไหม
เออ
ครับแล้ววันนี้นะครับเราจะมาทดลองกัน ในเรื่องงูลอยน้ำงูพิษ ลอยน้ำกับงูไม่มีพิษจมน้ำจริงหรือไม่ไอคลิปที่ว่างูพิษลอยน้ำ ผมก็ทำไปแล้วเราจะมาลองกันอีกทีนะครับอีกรอบหนึ่ง ว่ามันลอยน้ำจริงหรือว่าจมลอยๆแล้วก็มาดูตัวที่ไม่มีพิษด้วย ว่ามันจะจมน้ำหรือเปล่า
พูดอะไรของพี่อ่ะ
พูดมั่วซั่วไปงั้น
ผมฟังไม่รู้เรื่องเลยพี่
ฟังไม่รู้เรื่อง
ทำไมเอาให้มันรู้เรื่องไปดิ
อ่ะ
บทก็คือว่า โบราณเนี่ยเขาบอกมาว่าเวลาดูงูว่ามีพิษหรือไม่เนี่ยให้ดูตอนมันว่ายน้ำ ถ้ามันว่ายน้ำแล้วตัวมันลอยเนี่ย นั่นแหละงูมีพิษแต่ถ้าว่ายน้ำเนี่ยโผล่แค่หัวแล้วตัวมันจมเนี่ย มันคืองูไม่มีพิษ
อืม
ซึ่งผมก็เคยทดลองมาแล้ว แล้วก็เป็นแค่งูเห่าไงมันก็เลยยังไม่ชัดเจนนักก็จะลองทดลองกันอีกครั้งนึงว่าความเชื่อนั้นจริงหรือไม่
มึงว่ากูจำได้ไหม
เฮ้ยเข้าใจพอเข้าใจพอ เข้าใจพอเข้าใจพอเข้าใจพอ
ฮะ อะไร
เออ
ถ่ายทั้งวันก็ได้หัวเราะกับพี่อีททั้งวันเลย
เออ
เฮียจับจะไม่ได้เหรอเว้ยวันนี้เว้ย อ่ะเอาใหม่
พีทไปทำอะไรครับวันนี้
จะมาทดลอง
ทดลองอะไรพี่
งูมีพิษกับไม่มีพิษ
แล้ว
ว่าจะลอยน้ำหรือจมน้ำอย่างเช่นงูมีพิษเนี่ยเขาว่า ปล่อยแล้วมันจะลอยน้ำ
เขาว่าใคร
คนโบราณ
ว่า
ปล่อยแล้วมันจะลอยน้ำถ้ามันมีพิษนะ
อืม
แต่ถ้าเกิดงูไม่มีพิษ มันก็จะจมน้ำมันจะไปโผล่ตัวหัวไป
อืม
ไม่รู้จริงหรือเปล่าวันนี้เรามีเจ้าหน้าที่มาด้วย
เฮ้ย
เป็นเจ้าหน้าที่ แผนกสัตว์เลื้อยคลาน ของสวนสัตว์โคราช เราจะมาช่วยเรา
สวนสัตว์โคราชนี่เขาอีกชื่อเขาชื่อสวนสัตว์
ขอเชิ ญพี่อย่ายุ่งสิขอเชิญพี่นะครับ
ครับ
ครับ
กำลังไปลื่นๆมึงจะมาอะไรตรงเนี้ย
ครับครับ
ไปนั่งข้างหลังนู้นไป
ขอโทษครับขอโทษครับ
อันนี้งูอะไรครับพี่
เป็นงูปีกแก้วครับ
ปีกแก้วไม่มีพิษนะพี่นะ
เป็นงูไม่มีพิษครับชนิดแรก
เอาพี่เดี๋ยวเตรียมตัวออกมาเลยครับ อันนี้ลากยาวๆเลยนะ คีบไปเลยครับพี่ เดี๋ยวเรามาทดสอบปีแก้วกันก่อนนะครับงูไม่มีพิษนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่ามันจะว่ายน้ำยังไงพี่ปล่อยเลยครับ ปล่อยเลยครับครับอ้าว โอเค มันจะไม่ยอมลงน้ำครับผม จะขึ้นบกอย่างเดียว ไปนู้นแล้วพี่ ไปนู้นแล้วนะ แล้วมันก็ไปแล้ว นะครับ พี่ไปเอามา ไปยังไงเนี่ย
ยังไงก็ได้ยังไงทดสอบไปเสร็จเลย
ก็ใส่บ็อกเซอร์ลงก็ได้ แค่หัวเข่า
มีตัวอะไรไหม
เต่ากระอาน
ฮะ
เต่ากระอานคู่เดียว เต่ากระอานไม่เคยกัด
เหรอ แล้วเกิดพี่ลงไปเหยียบมันกัดพี่อ่ะ
ผมให้แผลละพัน
ไงวะ ไม่พอได้พอได้ ดูนะครับดูนะครับดูนะครับดูว่ามันลอยหรือมันจมนะครับ แล้วเมื่อกี้นะครับเป็นงูปีแก้วนะครับ ซึ่งเราทำการปล่อยเป็นงูไม่มีพิษแต่ก็ลอยน้ำแล้วเราจะทำการทดลองงูอีกหนึ่งตัวนะครับ ให้พี่อั๋นนำเข้ามาเลยครับพี่อั๋นครับงูอะไรครับ
ครับตัวนี้เป็นงูสิงหางลายครับเป็นงูไม่มีพิษอีกชนิดหนึ่งครับ
ครับ อ๋อครับ ตัวเล็กนี่มันจะไวไหมพี่น่าจะไวน่าดูมั้ง
ไวครับ
จะปวดกันทันไหม ครับเดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยครับพี่อั๋น
ได้ครับ
ลองดูกันเลยนะครับ พี่อั๋นไปทางนู้นดิ ไปนู้นแล้วนู่นเลยทางนู้นเลย เอาดำน้ำไปไหนแล้วล่ะ
พีทมีฉายาว่าอะไรนะ ฉายาพีทอ่ะ
อีทงูหลุดฮะอีทงูหลุด
เรียบร้อยแล้ว
โอ้นี่ใช่หรอ เผื่อไว้ด้วยอันหัว หัวอยู่ไหนตัวอยู่ไหนถึงกูไหมเนี่ยน่าจะถึงนะ เดี๋ยวเราดูกันใหม่เลยนะครับ แล้วหันหน้าไปนู้นให้หันหน้าไปนู้น ดีไปไหมไปที่ลูกไปทางนู้นที่ลูก ปล่อยนะ จะภาพพร้อมยัง
ไป
ไป ดำน้ำไปอีกแล้ว คราวนี้เลยไม่รู้อยู่ไหนเลยคราวนี้ น้ำไม่ใส่ด้วยเนี่ย
มานี่แล้วครับมานี่แล้ว
ฮะโอ้มันนี่แล้วขึ้นแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เนี่ยตัวลอยแล้วเห็นไหม หมดแดง ขึ้นเลยพี่ทั้งหลังเลย หมดจังวะจับเลย จับได้ไหมได้ ลงแล้วลงแล้วนู่นแล้วออกนู่นออกนู่น ตัวมันลอยนะครับดูนะครับ มันไม่ได้จมน้ำนะครับมันลอยน้ำนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นแมงบนดีกว่าเดินล่างเสียว นี่นะครับงูชนิดหนึ่งซึ่งเป็นงูไม่มีพิษนะครับแต่ก็ลอยน้ำครับ เข้าไปแล้วครับ มันเข้าโพรงไปแล้วครับ มันนอนขดอยู่ในนี้ครับ ครับ และนี่นะครับก็งูคืองูสิงนะครับ ซึ่งเป็นงูไม่มีพิษเลย แต่มันก็ยังลอยน้ำได้ แรกๆที่เราปล่อยมันก็อาจจะมีโผล่แต่หัวบ้าง ไม่เห็นตัว แต่พอมันจะลอยน้ำมันก็ลอยน้ำได้ครับ และเดี๋ยวเราจะไปดูงูชนิดอื่นกันเลยครับ ครับ งูไม่มีพิษเราก็ทดลองไปแล้ว คราวนี้เหลืองูมีพิษนะครับ งูเห่า อาจารย์นิก แล้วก็
พี่อัน
เขาไปไหนกันหมดอ่ะ
ไปธุระพี่
จะเล่นดีไหมวะ งูเห่านะเว้ย ถ้าเกิดมันหลุดไปหรืออะไรงี้
เล่นเลย
จะเอาไม่ทันมันนะ มันจะเปรียว
เอาเลย
เอางี้ไหม ของอาจารย์นิกเขามีอยู่คลิปหนึ่งไหม ให้คนเขาข้ามไปดูของอาจารย์นิกเลยดีกว่ามั้ยตัวนี้เราก็ไม่เล่นนะเนาะ
ไม่ได้
เอางี้ดีกว่า ถ้าใครอยากดูของอาจารย์นิก ก็ให้เลือกไปดูของอาจารย์นิก ถ้าใครจะดูของอาจารย์อีท คุณเลือกเลย คุณจะดูของอาจารย์นิกหรือของอาจารย์อีท คุณเลือกเลย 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 คุณเลือกเลย